นะครับรัฐบาลกำลังทำการลายผ่อนปรน เรื่องของคอนเซปต์ที่เรียกว่าพาสปอร์ตวัคซีนคืออะไร นะฮะก็เพื่อทำการผ่อนปรนนั่นแหละแต่มีเอกสาร ถามว่าในยุทธวิธีต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลดจาก7 14 วันลดเหลือ7วัน ถามว่าถูกต้องหรือยัง ในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองล้อกับ นะครับสถานการณ์ที่ใช้หลักการบริหารในสถานการณ์วิกฤตในยุทธการไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยทำถูกต้องแล้ว นะครับตอนนี้ทำมาถูกละ นะครับตอนนี้ทั่วโลกเป็นอย่างไรบ้างสถานการณ์โควิด -19 ทั่วโลกเริ่มดีขึ้นมากกว่า 16% นะครับติดต่อกันเป็นเวลา 3 สัปดาห์สาเหตุมาจากมีการฉีดวัคซีนโควิด -19 ไปแล้ว สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะหนีไม่พ้น ไฟเขียวนะฮะเรื่องของวัคซีนพาสปอร์ต ซึ่งปรากฏว่าลดวันกักตัวเนี่ยเหลือ 7 วันหากไม่มีใบรับรองวัคซีนมีเพียงการตรวจโควิด -19 และกักตัวเหลือเพียง 10 วันเท่านั้น ในเชิงปรากฏการณ์นะนายอนุทินชาญวีรกุล นะครับนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้ให้สัมภาษณ์ภายหลัง เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนะครับโรคติดต่อแห่งชาติครั้งที่ 3 ปี 2564 ว่าที่ประชุมได้มีการหารือประเด็นต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจโดยมีมติเห็นชอบในเรื่องแรกคือเอกสาร รับรอง การได้รับวัคซีนโควิด -19 โดยผู้ที่รับวัคซีนครบแล้วนะครับจะ รับใบรับรองฉีดวัคซีนจาก สถานพยาบาลที่ฉีดไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับหากประสงค์จะเดินทางไปยังต่างประเทศให้นำหนังสือรับรองวัคซีนไปขอรับวัคซีนพาสปอร์ตหรือสมุดเล่มเหลืองนะครับซึ่งจะมีค่าธรรมเนียมเล่มละ50 บาท และรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์50 บาท โดยมีการออกประกาศคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ เพื่อกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการออกสมุดเล่มเหลืองอย่างไรก็ตามการนำไปใช้เดินทางในต่างประเทศยังต้องรอข้อตกลง ระดับสากลก่อน ส่วนเรื่องการกักตัวเนื่องจากขณะนี้ทั่วโลกวัคซีนโควิด -19 นะครับ มีการฉีดไปแล้วมากกว่า 250 ล้านโดสทำให้มีภูมิคุ้มกันต่อต้านและลด การติดเชื้อมากขึ้น นะครับที่ประชุมเห็นชอบลดการกักตัวเป็น 3 กรณีคือ 1. คนต่างชาติมีใบรับรองการฉีดวัคซีนโควิด -19 อย่างน้อย 14 วันไม่เกิน 3 เดือนก่อนการเดินทาง มีเอกสารรับรองปลอดโควิดใน 72 ชั่วโมง นะครับก่อนเดินทางและตรวจหานะครับเชื้ออีกครั้งในประเทศไทยไม่พบเชื้อ ลดวันกักตัวเหลือ 7 วันนะครับยกเว้นผู้เดินทางมาจากทวีปแอฟริกาให้ทำการกักตัว 14 วัน 2. คนไทยนะครับที่เดินทางจากต่างประเทศมีเอกสารรับรองการฉีดวัคซีนอย่างน้อย 14 วันไม่เกิน 3 เดือนนะครับไม่มีเอกสารรับรองนะครับโควิด -19 ผลการตรวจเชื้อในประเทศไทย 2 ครั้งไม่พบเชื้อให้ลดวันกักโรคเหลือ 7 วัน 3. คนต่างชาตินะครับไม่มีเอกสารรับรองฉีดวัคซีนโควิด -19 มีเพียงเอกสารรับรอง ปลอดโควิด 72 ชั่วโมงเดินทางลดวันกักโรคเหลือ 10 วัน นะครับโดยจะเริ่มดำเนินการตั้งแต่เดือนเมษายนปี 2564 เป็นต้นไป และระยะต่อไปตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมพุทธศักราช 2564 หากฉีดวัคซีนให้บุคลากรทางการแพทย์และกลุ่มเสี่ยง ป่วยรุนแรงอย่างน้อย 70 และประชาชน70%และประชาชนทำงานเกี่ยวกับการท่องเที่ยวได้รับวัคซีนนะครับตามเป้าหมาย นะครับ จากสถานการณ์นะครับโควิด -19 เฝ้าระวังชายแดนพรมแดนเมียนมาและไทยจากสถานการณ์ทางการเมืองในเมียนมาเข้มงวดแนวพรมแดนการจัดสถานที่กักโรคตามแนวชายแดนไว้รองรับเฉพาะหน้านายอนุทินบอกว่าคณะกรรมการพิจารณาเรื่องการจัดหาวัคซีนโควิด -19 เพิ่มให้กับครอบคลุมประชาชนยิ่งขึ้น นะครับที่จัดหาไว้ 63 ล้านโดสนะครับครอบคลุมประชาชน 31.5 ล้านคน นะครับโดยไม่นับกลุ่มหญิงตั้งครรภ์และอายุน้อยกว่า 18 ปี นะครับที่อาจจะต้องเพิ่มอีก 10-20 ล้านโดส โดยขอให้เอสตราเซเนกาเพิ่มกำลังการผลิตหรือจัดหาวัคซีนชนิดอื่นที่มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลนะครับความปลอดภัยมา ในเชิงงานวิเคราะห์ นะครับนั่นหมายความว่ารัฐบาลกำลังจะทำการเปิดประเทศแต่เปิดประเทศอย่างมีเงื่อนไข ปัจจุบันการเปิดประเทศมีไหมมีเงื่อนไขอย่างไรนะครับทำการกักโรคเป็นเวลา 14 วันตอนนี้ใครมีเอกสารก็กักโรคเพียงเหลือเพียง 7 วัน นะครับก็จะสามารถเดินทางเข้ามายังประเทศไทยได้ นะครับมาตรการนี้เริ่มเกิดขึ้นที่เรียกว่านะครับมาตรการที่เรียกว่าพาสปอร์ตวัคซีน นะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยว กระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อให้คนเดินทางเข้ามายังประเทศได้โดยอ้างเหตุว่านะครับมีคนฉีดวัคซีนโควิด -19 ไปแล้ว จำนวนมากฮะ ก็เลยทำให้ต้องการที่จะนะฮะ ให้คนเดินทางเข้าประเทศได้ก็ฉีดไปแล้ว250ล้านโดสสำหรับคนฉีดครบแล้ว ครับสำหรับพาสปอร์ตวัคซีนนั้นนะมีประเทศไหนใช้บ้างนะครับไปย้อนหลังดูปรากฏว่ามีประเทศจีนเริ่มใช้แล้วเป็นประเทศแรก และประเทศไทยจะเป็นประเทศที่2ส่วนองค์การอนามัยโลกนั้นไม่เห็นด้วยนะครับในสิ่งที่เกิดขึ้นคำถามคือองค์การอนามัยโลกไม่เห็นด้วย จีนเห็นด้วย คนไทยควรจะทำอย่างไร สังเคราะห์ เราอยู่ในยุทธการไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยป้องปรามเยียวยาฟื้นฟูเก็บเกี่ยวนะแล้วก็พัฒนาเศรษฐกิจฟื้นฟูเศรษฐกิจและก็การปฏิรูปประเทศ7ประการแบ่งเป็นทั้งหมด3เฟสรวมทั้ง เป้าหมายคือระยะยาวคือแดนศิวิไล ที่ประเทศจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน3หลัก สั้น กลาง ยาวสั้นก็ป้องปรามเยียวยาฟื้นฟูกลางเก็บเกี่ยวคือการเลือกตั้งท้องถิ่นฟื้นฟูเศรษฐกิจและการปฏิรูปประเทศ นะครับตอนนี้การปฏิรูปประเทศก็ประกาศในราชกิจจานุเบกษาซึ่งก็ไม่ถูกนะผมก็บอกวิธีไปแล้วต้องแก้ยังไง นะครับส่วนปลายทางคือระยะยาวจะนำประเทศเข้าสู่แดนศิวิไลและการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน นะครับนี่คือหลักของชาติตอนนี้ในภาคปฏิบัติการ นะครับรัฐบาลกำลังทำการลายผ่อนปรนนะ เรื่องของคอนเซปต์ที่เรียกว่าพาสปอร์ตวัคซีนคืออะไร นะฮะก็เพื่อทำการผ่อนปรนนั่นแหละแต่มีเอกสาร ถามว่าในยุทธวิธีต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลดจาก7 14 วันลดเหลือ7วัน ถามว่าถูกต้องหรือยัง ในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองล้อกับ นะครับสถานการณ์ที่ใช้หลักการบริหารในสถานการณ์วิกฤตในยุทธการไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยทำถูกต้องแล้ว นะครับตอนนี้ทำมาถูกละ นะครับตอนนี้ทั่วโลกเป็นอย่างไรบ้างสถานการณ์โควิด -19 ทั่วโลกเริ่มดีขึ้นมากกว่า 16% นะครับติดต่อกันเป็นเวลา 3 สัปดาห์สาเหตุมาจากมีการฉีดวัคซีนโควิด -19 ไปแล้ว องค์การอนามัยโลกยังคงวิตก เรื่องของวัคซีนโควิด -19 เพราะว่าบางคนยังคงมีการติดเชื้ออยู่นะครับโดยเฉพาะของเอสตราเซเนกาเนี่ยนะฮะในนิวซีแลนด์มีคนเสียชีวิต นะครับในเกาหลีใต้มีคนเสียชีวิตในสหรัฐอเมริกามีคนเสียชีวิตอิตาลีก็เหมือนกันนะครับก็ทำให้คนที่อายุ 65 ปีขึ้นไปอยู่สถานการณ์ที่เรียกว่าเสี่ยงโดยเฉพาะในนิวซีแลนด์ จากการวิจัยพบว่าคนส่วนใหญ่ที่เสียชีวิตเป็นคนที่อยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าคนอ้วนนะฮะก็เลยทำให้มีการเสียชีวิตได้โดยง่าย นะครับหลัก ตอนนี้นะฮะในเชิงงานสังเคราะห์สรุปได้ว่ารัฐบาลทำถูกหรือยังตอนนี้ทำถูกแล้วในช่วงเมษายนทำไมต้องทำเพราะ เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์คนจะแห่เข้ามาท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์เทศกาลสงกรานต์ในการจัดครั้งนี้ก็พร้อมจะให้มีการจัดแต่จัดแบบ New Normal เว้นระยะห่างทางสังคมสถานการณ์ในประเทศไทยเริ่มดีขึ้นนะการติดเชื้อโควิด -19 ลดลงลดลงแต่ตอนนี้ที่มันช้าเพราะอะไร นะครับเพราะมันช้าเพราะว่าเราทำควบคู่กันไปนะครับที่ผ่านมาเราใช้ยาแรงเลย ล็อกดาวน์เคอร์ฟิว นะครับสิ่งที่ตามมาคือการล่มสลายทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่การเยียวยาครั้งใหญ่ 1.9 ล้านล้านบาท แต่คราวนี้เราใช้ปิดบางส่วนหยุดบางส่วน ปิดที่จำเป็นหยุดที่จำเป็นนะครับแล้วให้ประเทศเดินหน้าต่อไปในจุดที่ไม่ติดจังหวัดที่ไม่ติดประเทศก็สามารถเดินไปได้ไม่ลำบากเหมือนในเฟสแรก โดยภาพรวมสถานการณ์ของประเทศไทยดีขึ้นนะยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 จาก3ตัว100กว่า200กว่าตอนนี้ก็เหลือเพียง70กว่า40กว่าโอกาสจะต่ำลงเมื่อเลขตัวเดียวนั้นสูงมากนะครับตอนนี้ทุกอย่างก็มีความพร้อมไม่ว่าจะเป็นยารักษาไม่ว่าจะเป็นวัคซีนไม่ว่าจะเป็นหมอทุกคนมีความรู้ความสามารถบุคลากรทางการแพทย์นะครับไม่ต้องล้มป่วยหนักถึงขั้นเสียชีวิตเหมือนต่างประเทศโดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกาถือว่าจัดว่าดีสำหรับประเทศไทยยังคงเป็นอันดับ 4 ของโลกในการแก้ไขปัญหาและการฟื้นตัวของโควิด -19 ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ ยิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
ถ้ามีใครสั่งเธอให้หยุดหายใจ ขอได้โปรดเอาชีวิตฉันแทนเธอ ได้ไหม จะไม่ยอมให้ใครคิดพรากเธอไป ฉันยอมตายแทนได้ถ้าเป็นเธอ เราจะผ่านมันไปด้วยกัน แม้ว่ามันจะไม่มีวันพรุ่งนี้ ฉันจะโอบกอดเธอไว้ทุกนาทีทุกลมหายใจ ที่มี ไม่ห่างเธอ จับมือฉันไว้ จ้องตาฉันไว้ ให้นาน เท่านาน จนเรา ก้าวผ่าน วันคืนอันโหดร้าย กอดคอฉันไว้ หลับตา ให้เห็น เรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ จดจำทุกสิ่ง ที่ดีที่สุด ในหัวใจ ไม่ปล่อยเธอให้จากไป เราจะผ่านมันไปด้วยกัน แม้ว่ามันจะไม่มีวันพรุ่งนี้ ฉันจะโอบกอดเธอไว้ทุกนาทีทุกลมหายใจ ที่มีไม่ห่างเธอ จับมือฉันไว้ จ้องตาฉันไว้ ให้นานเท่านาน จนเราก้าวผ่าน คืนวันอันโหดร้าย กอดคอฉันไว้ หลับตา ให้เห็น เรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ จดจำทุกสิ่ง ที่ดีที่สุด ในหัวใจ จับมือฉันไว้ จ้องตาฉันไว้ ให้นานเท่านาน จนเราก้าวผ่าน คืนวันอันโหดร้าย กอดคอฉันไว้ หลับตา ให้เห็น เรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ จดจำทุกสิ่ง ที่ดีที่สุด ในหัวใจ ไม่ปล่อยเธอให้จากไป ไม่ปล่อยเธอให้จากไป ไม่ปล่อยเธอ ให้จากไป